สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนครับผม วันนี้ปู่โรจน์มาเจอกับพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับผม ปู่โรจน์จะพามากิ๋นแก๋งส้มครับ วันนี้ปู่โรจน์ทำแก๋งส้มครับ แก๋งส้มดอกกะหล่ำใส่ปลาดุก ปลาดุกทอดครับผม เอาไปทอดก่อนครับ แล้วก็มาใส่ในแก๋งครับผม โอ้ย หอมเหลืองครับ สีเหลืองอร่ามฉ่ำเลยครับผม หอมๆ ครับ แต่เสียดายน้ำแห้งไปหน่อยหนึ่งครับผม มาเด้อครับผม พ่อแม่พี่น้องครับผม มากิ๋นข้าวพร้อมกับปู่โรจน์ครับผม แก๋งส้มครับ ลำๆ นะครับเนาะ มา วันนี้ปู่โรจน์กิ๋นกับข้าวสวยครับ ข้าวเจ้าครับ ตะแคงมันหน่อยหนึ่งครับ น้ำล้นออกไปหมดเลย มาครับผม นี่ครับ ดูครับ ดอกกะหล่ำใหญ่ๆ ครับ กิ๋นกับข้าวเจ้าข้าวสวยครับ เหมาะขนาด อื้อหือ อันนี้ปู่โรจน์จะโขลกปลาทูไปอีกสามตั๋วครับผม โขลกเข้าไปในน้ำพริกครับ เข้มข้นมากๆ กิ๋นกับต้นหอม ผักชี น้ำแก๋งแบบเข้มข้นนะครับผม นี่ปลาดุก จริงใส่ปลาดุกสดก็ได้ครับ แต่ปู่โรจน์เอามาทอดก่อน เวลาไปแก๋งมันจะได้บ่คาวครับผม อร่อยมาก ปลาดุกก็หอมหอม นี่ครับ คำใหญ่ๆ ครับผม อร่อย แกงส้มดอกกะหล่ำครับผม ดอกใหญ่ๆ นะครับ แกงส้มอาหารบ้านๆ นะครับเนาะ ลำครับ กิ๋นได้ทุกภาค แกงส้มนี่กิ๋นได้ทั่วทุกภาคเลยครับ ลำ ลุก ลำขนาด ความเข้มข้นของน้ำแกงครับผม เข้มข้นมาก แซ่บครับ ผักชี พอแล้วครับผม อิ่มแล้วครับผม โอ้ เหมาะขนาดครับผม อร่อยสุดๆ วันนี้ปู่โรจน์ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่รับชมปู่โรจน์ กินแซ่บนะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ปู่โรจน์ก็บ่มีหยังหื้อครับผม ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนครับผม เพื่อนๆ ทุกๆ คน ที่ติดตามรับชมปู่โรจน์ กินแซ่บครับผม ก็ขอหื้อมั่งมีเงินทองนะครับเด้อ ร่ำรวยครับผม เงินทองไหลมาเทมาครับ คลิปนี้ปู่โรจน์ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ